แววตาที่แบบว่าพี่ฤทธิ์แน่นอนเลย คือ คือเข้าห้องน้ำ ตรงๆก็ขี้มา คือขี้มา ประเด็นคือไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนานมาก เกือบ ครึ่งชั่วโมงได้ น้องยังนั่งรอ น้องก็เลยเข้ามา พี่ฤทธิ์ใช่ไหมคะ อ๋อใช่ครับอ่ะหนูรอพี่นานมากเลยค่ะ อ๋อครับครับเออหนูขอถ่ายรูปได้ไหมคะเออเออเอาเอาเอาเลยครับเออน้องรอนานขนาดนี้ก็ไม่ให้ถ่ายจะยังไงแล้วแหละก็ไม่รู้แล้วก็ให้น้องถ่ายรูปไป เอออันนี้จริงก็ไม่ไม่มีอะไรหรอกก็ให้เพื่อนกินไอติมเดินถึงร้านไอติมไม่ได้กินไปยังปวดท้องอยู่ปวดท้องไม่หายสักที กลับมาห้อง กลับมาบ้าน ยังปวดท้องอีกตอนแรกคิดว่าอาหารแบบอาหารเป็นพิษแน่เลยหรือว่าอาหารแบบไม่สะอาดแน่เลยนะครับยังปวดท้องอีก ก็เลยเข้าห้องน้ำอีกสองรอบตอนนี้ถ่ายรวมกันไปแล้วสามรอบ เสร็จปุ๊บ มาเข้ารอบที่สี่ เอ๊ะเราต้องมานั่งนึกตำราแล้วแหละว่าการปวดท้องแบบนี้เนี่ย มันเป็นโรคอะไรได้บ้าง นั่งคิดไป คิดไปคิดมาเอ๊ะ ถ้าเป็นแพ้อาหารเนี่ยเพื่อนคนอื่นแล้วเอ๊ะถ้าเป็นอ่า อะไรนะอาหารเป็นพิษ food poisoning จะนึกออกจากภาษาอังกฤษถ้าเป็นอาหารเป็นพิษเนี่ยเพื่อนเราทุกคนก็ต้องมีอาการเหมือนกันนี่เพราะฉะนั้นไม่น่าใช่ เอ๊ะ ถ้าเป็น ท้องเสีย ท้องเสียติดเชื้อ จากอาหารไม่สะอาดเฮ้ยเราต้องมีไข้สิไม่น่าใช่ เอาแล้วคิดไม่ออกระหว่างปวดท้องก็นั่งคิดสุดท้ายเอ๊ะ ทำไมคันวะ คือตอนนี้นั่งอยู่บนส้วมนะฮะนึกภาพ คือนั่งส้วมอยู่แล้วแบบกำลังคิด ทำไมคันวะ ก็เลยเริ่มเกา และประเด็นคือ ส้วมที่เข้าไฟดับ คือเป็นห้องมืดๆคือคือเป็นส้วมในห้องเพื่อนมันไม่ซ่อมไฟนะฮะแล้วไฟดับ ตายแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราผื่นขึ้นจริงไหมแต่เราคันทั้งตัวแล้ว เอากล้องมือถือเปิดมือถือมาเปิดไฟฉายแล้วก็ส่องไล่ตามตัว มีตรงไหนเป็นผื่นขึ้นบ้างเฮ้ยมีผื่นขึ้นจริงว่ะแต่ไม่เยอะเอ๊ะถ้าเราเป็นแพ้กุ้งแบบรุนแรงคือวิธีการวินิจฉัยแพ้กุ้งแบบรุนแรงคือจะต้องมีสี่อาการหนึ่งคือ ผื่นขึ้น ผื่นคันขึ้นสองคือจะต้องมีอาการหายใจหอบเหนื่อยอยู่ดีทางเดินหายใจอุดกั้น สามคือ ความดันตก สี่คือปวดท้อง ต้องเอาอาการสองในสี่ถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นแพ้แบบรุนแรง ซึ่งนี่โรคประจำตัวคือหอบหืด คือถ้าเป็นแพ้แบบรุนแรงขึ้นมาเนี่ย คือตายคาที่แน่นอน เพราะว่าทางเดินหายใจมันจะบวมแล้วอุดกั้น และอันนี้คือเป็นโรคที่ถือว่าเป็น emergency ในทางแพทย์นะฮะ ทุกคนต้องรู้ไว้นะฮะ ทางเดินหายใจมันจะอุดกั้น และก็คุณถ้าเกิดคุณไม่ได้รับการฉีดยาที่เป็นยารักษาเฉพาะภายในทันท่วงทีตาย อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงนะ คือตาย ถ้าคุณเป็น เสร็จปุ๊บ นี่ก็ปวดท้อง อ้าว ได้หนึ่งอันแล้ว แต่ผื่นขึ้นสองสามเม็ดไม่น่านับไหมอ่ะ ใช่ไหม ไม่น่านับไหม ก็เลยว่า เฮ้ย ไม่น่าใช่ว่ะ ก็เลยเช็ดก้น บอกทำไม มันก็เสร็จแล้ว ก็เลยออกจากห้องน้ำแล้วกันท้องก็ยังปวดอยู่ เปิดประตูห้องน้ำออกมาเจอกระจกแค่นั้นเลยฮะ พร้อมกับไฟสว่าง คือตอนนี้หน้าบวมแดงไปทั้งหน้าแล้ว ตอนนี้คือแบบครึ่งตัวบนของฤทธิ์นี่คือคือที่สองคือสองข้างล่างไง เพราะเราเห็นได้แค่ข้างล่าง แต่ว่าพอมาส่องกระจกคือครึ่งนี้ขึ้นไปบวมแดง หน้าบวมตาบวมปากบวมไปหมดแล้ว คือก็เลยบอกเพื่อนวินิจฉัยแล้ว นี่คือวินิจฉัยตัวเองเลยว่า anaphylaxis รู้จัก anaphylaxis กันไหมฮะอ่าไม่รู้จักคือแพ้แบบรุนแรง ผมนี่เดินใส่กางเกงอย่างรวดเร็วแต่งตัววิ่งไปหาเพื่อนหมอด้วยกัน พูดคำเดียว เฮ้ย กู anaphylaxis ว่ะ ทุกคนครับนั่งอ่านหนังสืออยู่บ้าง เล่นเกมอยู่บ้าง เล่นมือถืออยู่บ้าง คุยโทรศัพท์อยู่บ้าง ทุกคนวางพรึบแล้วก็ไปวิ่ง แล้วก็คือวิ่งจริงๆ จากนั้นก็คือหุ้มหิ้วลิฟไปที่ห้องฉุกเฉินด่วน เสร็จปุ๊บ คือทุกคนดีมาก คือแบบเอาลิฟไปแบบได้ทันควันมาก คือเอาลิฟไปห้องฉุกเฉิน เพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้ มีสิทธิ์ทางเดินหายใจอุดกั้น แล้วก็หายใจไม่ออกได้ คือจะอาการจะรุนแรง เสร็จปุ๊บทุกคนรีบพาลิฟไป ไปถึงห้องฉุกเฉิน เป็นรุ่นน้องอยู่ คือเป็นหมอแล้วนะ เป็น เป็น แต่เป็นรุ่นน้องอยู่ อ้าวพี่ฤทธิ์มาทำอะไรที่ อี อาร์ ครับ กูมาเที่ยวมั้ง คือเขาไม่ได้เห็นเขาก็อาจจะคิดว่าเราหน้าแดงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออพี่ anaphylaxis เอ้าแล้วพี่ พี่จะเอายาอะไรบ้างดี เอ้า คืนนี้มาในฐานะคนไข้ คืนนี้ต้องมารักษาตัวเองเหรอ คือ ก็เลยเออเอาเอาเตียงให้พี่เอาเตียงให้พี่นอนก่อนไหม เออเออนอนนอนก็เอาเตียงไปนอนเออพี่จะเอายาพี่จะเอายาอะไรบ้างครับเอายาแก้ผื่นก่อนไหม เออเออเอามาเอามาเอามา ฉีดก่อนฉีดก่อนเสร็จปุ๊บก็เลยเออฉีดแค่ยาแก้ผื่นก่อนเพราะว่าตอนนั้นยังหายใจดีอยู่คิดว่ายังไม่เป็นอะไร เสร็จปุ๊บ ก็ฉีดยาแก้ผื่นไป แล้วระหว่างนั้นก็ผื่นยุบฉีดปุ๊บผื่นยุบทันทีเลยดีมากเลยนะฮะ ระหว่างนั้นยังปวดท้องอยู่โอ้โหปวดท้องนอนดิ้นทุรนทุรายไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ก็ไม่หายสักทีกลัวครับทีนี้กลัว เกิดภาวะใหม่แทรกซ้อนขึ้นมา Hyperventilation Syndrome รู้จักใช่ไหมฮะ ใครเคยดูซีรีส์เกาหลีจะรู้นะครับเขาชอบเอาไปใช้นะครับซีรีส์ไทยก็เริ่มใช้ Hyperventilation Syndrome หรือว่าโรคอะไรวะ แปลเป็นไทยคือเป็นโรคหายใจเร็วมือจีบนะฮะเคยเห็นไหมครับเข้าตามห้องเชียร์ห้องวากพวกที่โดนพี่ด่าเสร็จปุ๊บจะจะจะ แล้วก็มือก็จะจีบเข้า คือนี่ชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะเป็นนะฮะ ก็เป็นคาที่เลยนะฮะอยู่ดีมือก็งอเข้าอย่างนี้แล้วก็ เพราะว่ากลัวนะฮะคือสาเหตุมันเกิดจากการกลัวคือกลัวโดนใส่ท่อช่วยหายใจคือเพราะว่าลิ้น แบบเกิดจากคิดเยอะคือรู้เยอะคิดมากอย่างนี้แหละก็รู้ว่าตัวเองเป็นหอบหืดแล้วแบบเฮ้ยต่อไปเราปวดท้องแล้วเรามีผื่นขึ้นแล้วต่อไปทางเดินหายใจต้องอุดกั้นแน่เลยทำไงดีเราต้องโดนใส่ท่อช่วยหายใจแน่เลยคือคิดไปไกลมากหายใจ มือแล้วก็มือก็จีบเข้าอย่างนี้ฮะ จีบเข้าน้องคนเดิมก็เดินมาถามเอ้าพี่มือจีบ คือแบบแต่ว่าสติยังดีอยู่ทุกอย่างสติดี เออมือจีบมือจีบก็พูดแบบไม่ค่อยได้โอ้เออมือจีบมือจีบ เอายาอะไรไหม คือณจุดนั้น คือยังต้องมาสั่งยาเอง น้องเออยังไม่ต้องเอายาพรุ่งนี้พี่มีราวต่อพรุ่งนี้พี่อยู่เวรเดี๋ยวพี่จะง่วง ขอถุงมาครอบปากพี่ก็พอ วิธีการแก้คือเอาถุงมาครอบเอาถุงมาครอบปาก เดี๋ยวพี่ control breathing พี่เอง วิธีการรักษาคือการสงบสติอารมณ์และควบคุมลมหายใจใครเป็น hyperventilation syndrome ไม่ต้องกลัวไม่ตายนี่รู้นี่ก็เลยรู้ว่าไม่ตายก็เลยว่าไม่ต้องเดี๋ยวพี่ควบคุมลมหายใจพี่เอง เพื่อนนับ หายใจเข้า หายใจออก คือต้องนับช้าๆต้องหายใจช้าๆคือมือก็ยังจีบไว้นะหายใจเข้าหายใจออก มือก็ค่อยๆคลาย ขึ้นมาเสร็จปุ๊บอาการปวดท้องก็ไม่ค่อยดีขึ้น ก็เลยว่า ไม่ไหวแล้วปวดท้องมาก ชีวิตอะเดินมาเดินมาปวดท้องมาก พี่ปวดท้องยังไม่หายอีกเหรอเอายาอะไรไหม คือก็ยังต้องสั่งยาเองอีกเออน้องเอาอะดรีนาลีนมาฉีดให้พี่จนจบเถอะให้เสร็จเสร็จเถอะ อะดรีนาลีนคือยาที่ใช้รักษาอะนาไฟแล็กซิสนะครับคนที่เป็นจะต้องมีพกติดตัวคนที่เป็นแบบรุนแรงจะต้องพกติดตัวไม่งั้นเสียชีวิตได้นะครับเอาอะดรีนาลีนมาฉีดให้พี่เถอะก็ฉีดปุ๊บ หายเลยทีนี้ภายในครึ่งชั่วโมงอาการดีขึ้น ก็เดินกลับบ้านสบายใจพรุ่งนี้อยู่เวรต่อ ชีวิตหมอทรหดมากมันไม่เป็นอะไรไงฮะ เหมือนแม่อวยลูกเลย ลูกรักษาตัวเองได้ด้วย นะฮะ ก็ปลอดภัยดีนะฮะตอนนี้ก็เลยอยากจะฝากว่าทุกคนก็ระวังนะใครแพ้อะไรคือมันไม่จำเป็นนะว่ารอบนี้เราแพ้แค่ผื่นขึ้นแล้วต่อไปเราจะแพ้แบบเบาลงหรือรุนแรงมันไม่มันไม่ได้แน่นอนนะเพราะบางทีเราอาจจะแพ้แบบรุนแรงอย่างนี้ได้เผื่อบางคนไปนั้นไปเที่ยวเกาะหรืออยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราไปเข้าถึงการแพทย์ยากอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็ระวังด้วยนะเรื่องแพ้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะพอดิคิดว่าอ๋อกินกุ้งผื่นขึ้นเม็ดสองเม็ดไม่เป็นไรหรอกหลอกตัวเองมาตลอดเพราะว่ากลัวกินกุ้งกลัวกินกุ้งไม่ได้นะครับปรากฏว่าเออเนี่ยก็มาถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งเราจะแพ้แบบรุนแรงเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เลยต้องงดกุ้งไปตลอดชีวิตใครซื้อกุ้งมาให้ลิศนะฮะ ฆ่ากันทางอ้อมนะฮะ ไม่ได้นะฮะ นะโอเคจบแล้วเรื่องนี้